ครับกลับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ สาระความรู้นะครับ ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับมือใหม่นะครับ นะฮะเกี่ยวกับเหรียญ10 สตางค์นะครับ10 สตางค์ นะฮะและเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ แบบไหนที่มีราคาและไม่มีราคานะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากให้พี่น้องนักสะสมนะครับ มือใหม่นะครับ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับจะได้ ไม่พลาดข่าวสารสาระนะฮะความรู้ดีๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่คือเหรียญ10 สตางค์นะครับ เหรียญ10 สตางค์นำมาทำความรู้จักกันก่อนคือเหรียญ10 สตางค์นั้นนะครับ มีด้วยกัน2บล็อกนะครับ2บล็อก2เนื้อนะครับ บล็อกที่1นะครับคือเลข1หางสั้นนะครับ ตามภาพตามคลิปเลยนะครับ นี่คือลักษณะนะครับเลข1หางสั้นนะครับ ยังไม่นิยมเล่นหาและไม่มีราคานะครับ เกี่ยวกับเหรียญเลข10 สตางค์นะครับ ลักษณะเลข1หางสั้นนะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ นะทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดนะฮะข่าวสารสาระความรู้ดีๆจากทางช่องของเรานะครับ และอัปเดตให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านทราบนะครับ ขณะนี้นะครับในเวลานี้นะครับ เกี่ยวกับ เหรียญธนบัตรทุกชนิดที่เราประกาศรับซื้อนะครับตอนนี้ออเดอร์ปิดหมดแล้วนะครับเต็มแล้วนะครับ จะประกาศรับซื้ออีกเมื่อไหร่นั้นนะครับ ติดตามดูคลิปกันต่อไปนะครับ เพราะว่าทางช่องของเรานะครับ จะรับซื้อนะครับ จะประกาศรับซื้อนั้น ต้องมีออเดอร์เข้ามานะครับจากทางร้านใหญ่นะครับ สั่งซื้อเข้ามาเราถึงจะลงคลิปนะครับเราจะไม่ซื้อ นะครับจะไม่ซื้อ ในกรณีทุกกรณีนะครับที่ไม่มีออเดอร์เข้ามานะครับเพราะว่า เราเงินน้อยนะครับ มันจะไปจมอยู่ตรงนั้นนะครับ กว่าทางร้านใหญ่จะมาเอาเหรียญอีกนะครับเราก็ใช้เงินเยอะอยู่นะครับ ก็ทำความเข้าใจกันนะครับ มาดูกันต่อนะครับนี่คือเหรียญนะครับ10 สตางค์นะครับ10 สตางค์ประเภท เนื้อทองเหลืองนะครับกับเนื้อทองแดงนะครับหรืออลูมิเนียมปอนนะครับกับเนื้อทองแดงนะครับ ประเภทเลข1หางสั้นนะครับ ลักษณะนี้ยังไม่มีราคานะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำนะครับให้ความรู้กันนะ ลักษณะนี้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ทำความเข้าใจกันเลยนะครับเหรียญลักษณะ10สตางค์นะครับประเภทเลข1หางสั้นนะครับ ทุกเนื้อนะครับทุกเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองแดงนะครับยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและเป็นกำลังใจนะฮะให้กับทางช่องของเรานะครับ โดยดีเสมอมานะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ นี่คือนะครับเหรียญ10สตางค์นะครับเนื้ออลูมิเนียมปอนหรือเนื้อทองเหลืองนะครับ ประเภทเลข1หางสั้นนะครับ และเนื้อทองแดงนะครับประเภทเลข1หางสั้นนะครับยังไม่มีการเล่นหากันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ นี่คือลักษณะนะครับเลข1หางยาวนะครับ เลข1หางยาวมีการเล่นหากันนะครับและมีราคานะครับลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตดูนะครับระหว่างเลข1นะครับ คำว่า10สตางค์นะครับ คำว่า10สตางค์นะครับ เลข1นั้นนะฮะจะหางยาวลงมาเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองหรือเนื้ออลูมิเนียมปอนนะครับ ราคาเล่นหากันณปัจจุบันนี้นะครับราคาตั้งแต่หลักพันนะครับถึง 10,000 บาทเลยนะครับ หลักพันถึงหลักหมื่นบาทนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็เช่นกันนะครับถ้าเป็นเลข1หางยาวนะครับ ราคาเล่นหากันหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยงามนะ อยู่ที่สภาพความสวยงาม เราจะสังเกตยังไงนะครับ ว่าเหรียญประเภทนี้นะฮะเหรียญ10สตางค์นี้นะครับ ที่จะมีราคานะครับสังเกตง่ายๆก็คือเลข1นะครับ คำว่า10สตางค์นะฮะ ถ้าเป็นเลข1หางยาวมีราคาแน่นอนครับไม่ว่าจะเนื้อ ทองเหลืองอลูมิเนียมปอนหรือว่าเป็นเนื้อทองแดงก็ช่างนะครับ ถ้าเป็นเลข1หางยาวมีราคาแน่นะครับ ถ้าเป็น1หางสั้นนะครับไม่มีราคานะครับแล้วก็ไม่มีการเล่นหากันนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ให้สาระความรู้กันโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าเราไม่มีออเดอร์เข้ามานะครับ จะซื้อก่อนนั้นนะครับ จะซื้อก่อนเก็บหานั้นนะครับ ทางเราทางช่องเราก็เงินน้อยนะครับ เงินน้อยนะ ก็ไปจมกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยซื้อเหรียญเรือนะครับ350เหรียญตามออเดอร์ที่สั่งมานะครับ ลูกค้ากว่าจะมาเอาเหรียญของผมไปนะครับ350เหรียญนะครับเงินก็จมอยู่เป็น 2-3 อาทิตย์นะครับ ผมเลยปรับเปลี่ยนแปลงนะมาซื้อนะครับเฉพาะ ตามออเดอร์เท่านั้นนะครับคงเข้าใจกันนะครับ ครับมาดูเหรียญแปลกเหรียญตลกกันบ้างนะครับนี่คือเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ปี 2537 นะครับ ก็มีพี่น้อง FC นะครับ ได้ค้นพบนะได้ค้นพบได้ค้นเจอมานะครับ ลักษณะเหรียญแปลกเหรียญตลกคือมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ เห็นไหมครับบน หน้าพระพักตร์นะครับ บนหางคิ้วเห็นไหมมีเนื้อเกินเนื้อปูดขึ้นมานะครับ นี่ก็คืออีกลักษณะหนึ่งนะครับ แล้วก็พระธาตุนะครับวัดอรุณเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินนะฮะล้อมเจดีย์อยู่เห็นไหมครับ ล้อมเจดีย์ยอดเจดีย์ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ของลักษณะนะครับเนื้อเกินนะครับ นะฮะมีความสวยงามนะครับ อยู่ในเหรียญนะฮะ มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ นี่เป็นเหรียญจากพี่น้อง FC นะครับ ที่ได้ส่งมานะครับถามว่าเหรียญลักษณะนี้นะครับ ได้พบเจอมานะครับ ก็พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสนใจนะครับจะแบ่งปันนะครับ จะแบ่งปันเก็บเอาไปเก็บสะสมกันนะครับ ก็ติดต่อมาทางช่องของเรานะครับพี่น้อง FC เจ้าของรูปเจ้าของภาพนี้นะครับก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ยินดีแบ่งปันให้ติดต่อมาทางเราได้นะครับ ทางช่องของเรายินดีเป็นสื่อกลางนะครับ นี่คือลักษณะเหรียญเนื้อเกินนะครับ หรือท่านพี่น้องนักสะสมนะท่านใดพบเจอนะครับ พบเจอนะครับ ก็แนะนำนะครับก็แนะนำให้เก็บสะสมนะครับ นี่คือเหรียญแปลกเหรียญตลกอีกลักษณะหนึ่งนะครับ คาดว่านะอนาคตข้างหน้านะครับ มีราคาแน่นอนนะครับ จะเป็นที่นิยมเล่นหากันแน่นอนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแบบชัดๆนะครับ ว่ามีเนื้อเกินแบบไหนฮะดูกันแบบชัดๆเห็นไหมครับด้านหน้าพระพักตร์เห็นไหมครับ บนเหนือคิ้วของพระองค์ท่านนะครับ จะมีรูป จะเป็นเนื้อเกินปูดขึ้นมาเห็นไหม นี่เกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เกิดจากการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเนื้อเกินฮะ ก็มีลักษณะ โดดเด่นสวยอยู่ในตัวเหรียญเองนะครับ นะฮะน่าเก็บหาน่าเก็บสะสมนะครับ คาดว่าอนาคตข้างหน้านะ น่าจะเป็นที่นิยมนะครับและมีราคากันแน่นะครับ นี่คือเหรียญจากพี่น้อง FC นะครับที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ ได้ส่งมานะครับ ได้ส่งมา ให้ช่วยทำคลิปนะฮะเพื่อ ให้พี่น้องนักสะสมได้ศึกษากันนะ ได้เก็บหากันนะครับ นะนี่คือลักษณะครับด้านหลังเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินนะครับ มีเนื้อเกินรอบ ตัวยอดพระเจดีย์นะครับ ของพระปรางวัดอรุณนะครับ เห็นไหม ตามวงกลมเลยนะครับ เป็นเนื้อเกินปูดนะขึ้นมาสวยงามนะครับ นี่คืออีกลักษณะหนึ่งนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนะครับ ที่มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ก็ฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ ทุกท่านนะครับ จงช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆนะครับ จากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เรามาพบเจอกันอีกนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จง ประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ